ถึงแล้วเทศบาลโพนสูง
สวัสดีครับ ลูกชายจะตามหาแม่ที่นามสกุลรอดภัย โพนสูงมี บ้านไหนหรือว่าหมู่ไหนนามสกุลรอดภัยไหมครับพี่ ไม่มีเลยเหรอ เอางี้ถ้าสมมติเต้ยจะขอเบอร์โทรของผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่ในตำบล นี้ได้ไหม งั้นรบกวน โพนสูงใช่ชัยวาน อ๋อมันมี บ้านดุงอำเภอบ้านดุงเลยเหรอ
แต่มันระบุชัดว่าชัยวาน
ไม่แน่ว่าไม่แน่ใจว่าพ่อเขาเข้าใจผิดหรือเปล่า
โพนสูงชัยวาน
เออ
ไม่คุ้นนามสกุลถ้าเป็นแถวนี้
ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับ ไม่คุ้นจริงเหรอ <laughs> โอเคขอบคุณนะครับ ดูเหมือนจะเป็นข่าวร้ายมากๆเลยอะเพราะว่าพี่เจ้าหน้าที่ทะเบียนราษฎร์เขาบอกเขาไม่คุ้นนามสกุลรอดภัยที่ในตำบลโพนสูงเลยขอบคุณนะครับ
ขนาดคนพื้นที่ยังไม่คุ้นรอดภัยนะ
ภารกิจแห่งความหวังครั้งนี้ทีมงานอีเต้ยอีจันลงพื้นที่ตามหาแม่ให้ปราบหนุ่มวัย 28 ปีที่ถูกแม่ทิ้งไปตั้งแต่คลอดเขาได้เพียง 3 วัน
ผมอยู่กับย่า2คนพ่อผมเพิ่งจะมาเสียตอน อายุผมประมาณ 7-8 ขวบ
อืม
ใช่ครับแล้วผมก็อยู่กับย่ามา
ยาวเลย
ใช่ครับส่วนย่าผมเพิ่งจะเสียตอน2 ปีที่แล้วนะครับ ลำบากแบบไม่มีตังค์ใช้ไม่มีตังค์ไปโรงเรียนเลยครับลำบากมากจะกิน คือแบบเสื้อผ้าอะไรแบบเนี้ยทุกอย่างมันก็ไม่มีมันไม่เหมือนคนอื่นเขาครับ คือมันเพราะ ย่าผมตอนนั้นเขาเก็บมะลิวันๆนึงก็30-40 บาท
ครับ
แต่ยังดีผมเป็นเด็กวัดผมก็ยังมีแบบไปบิณฑบาตอะไรเงี้ยผมก็ได้ตังค์ไปโรงเรียนทุกวันทุกวันทุกวัน
อ๋อไปอยู่กับวัดไปอยู่ที่วัดด้วย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วคุณพ่อล่ะครับ
พ่อผม
คุณพ่อก่อนที่จะเสียอยู่ด้วยกันไหม
อยู่ครับแต่คือเหมือนพ่อผมเขาจะมี
ครอบครัวใหม่
ใช่ใช่ครับ บางทีแบบเราคิดแล้วมันก็น้อยใจครับบางทีเราอยากแบบอยู่ครบพร้อมหน้าพร้อมตาอะไรแบบนี้ครับ
เห็นครอบครัวคนอื่นแล้วมันเป็นยังไงครอบครัวคนอื่นมันเป็นยังไงอะ
ใช่ ผมว่ามันอบอุ่นดีครับ คือแบบมองมาที่เราแล้วมันไม่มีเหมือนคนอื่นเขาครับมันก็พูดลำบาก มันก็แย่เลยนะครับ
ชีวิตหนุ่มโรงงานที่เติบโตมากับย่าตั้งแต่แรกเกิดจำความได้อีกทีกับเรื่องราวความพลัดพรากแม่ตั้งแต่วันที่ตัวเองเพิ่งคลอดได้3วัน ชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาวมาจน28ปีกระทั่งเริ่มสร้างครอบครัวของตัวเอง
ผมเกิดมาย่าผมบอกว่าแม่ผมทิ้งไปได้ประมาณ3วัน แล้วพ่อผมอุ้มมาให้ย่าผม
ไม่คิดหรอว่าผู้หญิงคนนี้ใจดำ
ถามว่าคิดไหมแรกๆมันก็คิดนะครับแต่ถ้าเราคิดในมุมกลับกันนะถ้าเขาใจดำเขาทิ้งผมตั้งแต่อยู่ในท้องนะครับแต่ผมว่ายังดีที่เขาไม่ทิ้งผม ถ้าเกิดเขาทิ้งผม <laughs> ผมก็ไม่มีอะไรมานั่งอยู่ตรงนี้ครับ ก็ไม่ได้เคยแบบไปโกรธไปเกลียดท่าน เพราะผมเข้าใจเหตุผลท่านดีครับ เพราะว่าพ่อผมเป็นคน คือเจ้าชู้ เอาง่ายๆเลยครับเจ้าชู้
แม้จะทำใจยอมรับที่ถูกทอดทิ้งได้แต่ในใจมันก็ยังคิดถึงและโหยหาอยากพบหน้าแม่เพียงสักครั้ง
เหนื่อยๆหรือแบบมันจุดที่แบบว่าลำบากครับ ผมก็จะนึกถึงบางทีแบบ อะไรหลายๆอย่างที่อยากกินนู่นกินนี่แล้วเราไม่เหมือนคนอื่นเขาอยากไปเที่ยวไปอะไรเราไม่เนี่ยครับ
ไม่ได้ไปไม่มีโอกาสแบบ
ใช่แล้วอย่างวันแม่วันอะไรเงี้ย ผมก็อยากเห็นนะครับผมก็อยาก ว่าท่านชีวิตกันอยู่เป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
พอเราเอ่ยปากถามย่าเราถามย่าว่ายังไง
ว่า แม่ผมชื่ออะไรเป็นคนที่ไหนอะไรเงี้ยย่าเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นคนที่ไหน เขาบอกว่าไม่ต้องไปตามหามาหรอกเขาบอกว่าเขาไม่ได้รักมึงแล้วอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าถ้าเขารักเราเขาจะไม่ทิ้งเราอะไรเงี้ยครับ เขาพูดแบบปัดๆมาแบบนี้ครับ เขาก็ไม่อยากบอกนะผมก็บอกว่าผมอยากตามหาเลยผมอยากเห็นหน้า
คำถามนี้เกิดขึ้นจากปราบตอนที่อายุเท่าไหร่ครับ
โอ้ประมาณ 7-8 ขวบครับ
แต่เขาก็ไม่28ปีเขาก็ไม่เคยที่จะโผล่หรือว่า
ไม่ ไม่เลยครับ
มาปรากฏตัวมาตามหาปราบเลยนะครับ
ไม่เคยเลยครับผมไม่เคยเห็นหน้าว่าเขาเป็นยังไง
แล้วทำไมปราบถึงเป็นฝ่ายที่จะไปตามหาเขาล่ะ
ผมเป็นคนที่แบบว่าผม อยากเจอครับเพราะผมอยากแบบทดแทนเนี่ย ผมว่าผมขาดพ่อแม่ไม่ได้ลูกอีกอย่างแล้วแบบ เวลาแบบผมคิดอะไรเงี้ย ถ้าแบบสมมติลูกเป็นอะไรเงี้ย ผมนั่งร้องไห้เลยนะ ผมแบบคือแบบผมอยากอบอุ่นนะอยากแบบว่าเจอหน้าพ่อหน้าแม่อะไรเงี้ยแบบว่าอยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตา
วันนี้ปราบตัดสินใจขอเดินหน้าตามหาแม่ด้วยหลักฐานที่มีคือใบเกิดเพียง1ใบ
การที่จะตามหาวันนี้เนี่ย มีข้อมูลอะไรบ้างอะ
ผมไม่มีเลยครับ
รู้อะไรเกี่ยวกับคุณแม่บ้าง
คือ ผมไม่รู้เลยครับไม่มีใครรู้เลยผมถามใครก็ไม่รู้
ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคุณแม่เลย
ไม่เลยครับ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นผมรู้ครับ
รู้ชื่อ
ชื่อดาครับ
ชื่อดา
ครับ
ชื่อจริง
ศรีสุดาครับ
นามสกุล
รอดภัยครับ
เป็นคนที่ไหน
ผมไม่ทราบเหมือนกันครับแต่คือที่ในใบเกิดเขาเขียนว่าอุดร
อุดร
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่
ผมไม่แน่ใจครับผมอายุผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
มีรูปไหม
ผมไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรเลย
แล้วพี่เต้ยจะไปตามหายังไงเนี่ย รูปร่างหน้าตาคุณแม่เป็นยังไงรู้ไหม
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้เลย
ไม่เคยเห็นเลย
แล้วถ้าเขาปฏิเสธล่ะ ไม่เคยมีลูกชื่อปราบ
ผม ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเขารู้หรือเปล่าว่าผมชื่ออะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนตั้งชื่อ
อ๋อ ใครเป็นคนตั้งชื่อให้ครับ
ใช่ พ่อครับ พ่อเป็นคนตั้งชื่อให้
เรามีญาติคนอื่นไหมครับ
ญาติคนอื่นคือ
ย่าพ่อ พี่ของพ่อ
มีครับ
มีใช่ไหมแม่รู้จักหมดไหม
มีครับ รู้จักหมดครับคนแถวนั้นเขาก็รู้ครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาขายเปิดร้าน ขายพวกก๋วยเตี๋ยวพวกอะไรเงี้ยครับ
แม่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ งั้นแสดงว่ามาอยู่กับพ่อนานพอสมควร
ครับน่ะ
28 ปีที่พลัดพรากกับความคิดถึงที่ล้นหัวใจ
คิดว่าถ้าเต้ยตามไปเจอแม่ และเขามายืนอยู่ข้างหน้าปราบ อยากจะพูดอะไรกับเขามากที่สุด
ไม่อยากบอกผมคิดถึงครับคือแบบผมยังเฝ้ารอคอยอยู่เสมอครับผมไม่เคยแบบโกรธไม่เคยเกลียดไม่เคยที่แบบว่าแบบ ยังไงผม คือผมก็คิดถึงอะครับคิดถึงท่าน ไม่ว่าท่านจะเป็น ยังไงหรือรับได้รับไม่ได้ผมก็ยินดีครับผมแค่อยากรู้ว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ไหมสบายดีไหมแค่นั้นนะครับ คำว่าบุปการีเนี่ยมันยิ่งใหญ่ครับยิ่งใหญ่สำหรับผมมากเลยหรือคนที่แบบว่ามีพระคุณต่อผม ผม คนที่แบบไม่ลืมบุญคุณไม่ ลืมบุญคุณคนที่เขาดีต่อเราอะไรเงี้ยครับ
ปราบ เอาจริงๆแล้ว ชีวิตหลังจากพบเจอมันอาจจะไม่ได้สวยงามแบบที่เราคิดไว้ก็ได้นะคำตอบแต่ละคำตอบมัน ไม่ได้ใจดีกับเราอะไม่ได้ใจดีกับความหวังเราเสมอไปอะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วถ้าพี่เต้ยตามหาไม่เจอเลยอะ
อืม ถ้าไม่เจอ ก็ไม่รู้
กลัวไหม
ถามว่ากลัวก็กลัวครับก็
แล้วถ้าเขาไม่มีชีวิตแล้วจริงๆล่ะ
ถ้าไม่มีชีวิตจริงๆอย่างน้อยผมก็ได้ทำหน้าที่ลูก ที่ดีที่สุดแล้วครับอย่างน้อยผมก็ตามหาท่านอย่างน้อยผมก็ยังรู้ว่าท่านเสียชีวิตแล้วหรือมีชีวิตอยู่
ขอแค่ได้คำตอบนะ
ครับ
และคำตอบจะเป็นยังไงอันนี้ไม่รับปากก็แล้วกัน
ครับ ผมเคยผ่านจุดตรงนี้จุดลำบากมา
ต่ำสุดของชีวิตมาแล้ว
ใช่ครับผมเคยผ่านจุดตรงนี้มา ผมไม่เคยคิดที่แบบว่า ต่อให้ปัญหาข้างหน้าจะเป็นยังไงคือผมก็ต้องรับได้ในสิ่งที่มันกำลังจะเกิด
28 ปีที่โหยหามาทั้งชีวิต คำตอบจะเป็นยังไงกลับมาลุ้นและเอาใจช่วยให้ปราบได้เจอกับแม่ EP 2 พรุ่งนี้ครับ
มีลูกชายจะตามหาแม่ศรีสุดารอดภัย หมู่หนึ่งมีคนนามสกุลรอดภัยไหมพ่อ
หมู่หนึ่งโพนสูง
แม่น
ชัยวานนี่ใช่ไหม
ใช่
หนึ่งไม่มีนะครับ
ข้อมูลผิดมันตั้งแต่ต้นเลยเหรอ
แล้วเขาไปเอาข้อมูลใครมาเนาะโพนสูงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า